กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับก้อง Channel อีกแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับผม วันนี้มาคนเดียวไม่ได้มีมาใครมาดูด้วย <laughs> วันนี้มาคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครมาด้วย แล้วก็เพิ่มเติมคือ ไม่ได้เล่นนานแล้วไงล่ะ การที่เราจะไม่ได้เล่นนานนั้น ไม่สามารถทำให้ฝีมือของผมนี่ตกลงไปได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีเรื่องนิดหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะครับผม แต่ว่าวันนี้ว่างไงล่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปดู perk เช็ค perk ก่อนว่าผมมี perk อะไรบ้างตอนนี้ ลืมไปหมดละ อ่า อันนี้ heal ตัวเอง อันนี้ heal เร็วขึ้น อันนี้ช่วยเพื่อน heal เร็ว อันนี้ perk เพิ่มแต้มผมเอง โอเค เอาเปิดกล่องไปดีไหม เราแบบไปหาของข้างในเอาไหม แต่ว่าแต้มจะได้น้อยอ่ะ อ่า เห็นใจก็ดี ปกติผมใช้ perk แน่แหละ แต่ช่วงนี้ผมเพิ่มแต้มอยู่เพราะว่าเนี่ย ตัวละครเวลสามเก้าแล้วครับ เพราะถ้าห้าสิบแล้วผมจะเปลี่ยนตัวเล่นละ เอ่อ เครื่องเส้นเอา อันนี้ไปแล้วกัน โอเค หนีเร็วเค้ก ทำไมต้องหนี อุ๊ย มาแล้ว โอเค ผมตัดสินใจผมจะเอา perk เปิดกล่องไปนะครับ ไปดูว่าผมจะได้ของอะไรบ้างในกล่อง เอ้า หายไปคนนึง อ่า มาแล้ว ผมบอกเลยว่าในบรรดาสี่คนนี้ผมเนียนที่สุดนะครับ เพราะว่าคนที่เนียนน้อยที่สุดก็คือ ชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่อเคท เออ ผมสีทองนี่แบบ ไม่ได้อะ killer เห็นแน่นอน พอ killer เห็นนะครับ killer ก็จะต้องหาคนที่แบบมองเห็นง่ายกว่านะครับ แล้ว killer ก็จะต้องวิ่งไล่คนที่เห็นง่ายก่อนก็คือเคทนี่แหละที่ผมสีทอง ส่วนผมเนี่ย ดูแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวผมเนี่ยดำครับ ตัวละครผมนี่ค่อนข้างดำมาก ซึ่ง killer ไม่เห็นผมแน่นอน เพราะว่าผมแอบตรงไหนผมก็เนียนอยู่แล้ว นี่เพราะผมเป็นคนผิวสีไง สุดยอดไหมล่ะ เนี่ย สองร้อย ไอ คิว นี่ สองร้อย ไอ คิว เป็นไง เราต้องมีแบบจิตวิทยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีจิตวิทยาเนี่ย เราก็จะจู ซอมบี้ <laughs> ไม่ใช่ซอมบี้ เราจู killer ไม่ได้ เป็นไง เนี่ย เราเป็นคนผิวสีนะครับ โอเค มาเลย เกิดไหนเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอ๋อ ปุ่มนี้วิ่ง อันนี้เดิน โอเคหูลืมปุ่มอ่ะถึงขั้นลืมปุ่มอ่ะ คิดดูแล้วกัน ช่วงนี้ติด Valorant อยู่นะครับ ใช่เล่น Valorant อยู่เกมใหม่ อุ้ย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  เห็นป่าวอ่ะ เฮ้ยผมเห็นผมเห็น เมื่อกี้ผมเห็นมัน เอ่อมันชื่ออะไรนะกระดิ่งกรุ้งกริ้งอ่ะ ไปอ่ะ ไปแล้วแหละ อุ้ยมีกล่อง มีกล่อง ระหว่างเครื่องกับกล่องนะครับ ผมก็ต้องเอากล่องก่อนสิ เราสาดเอา perk มาใช่ไหม มันเข้าตรงไหนน่ะ เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน เฮ้ยเอากล่องก่อนเอากล่องก่อนเอ้า ขึ้นข้างบนโอ้โหหลงทาง นี่แหละครับ ความที่ไม่ได้เล่นนานโอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย ก็มาดิก็มาได้ทั้งวันบอกเลยได้ทั้งวันตรงเนี้ย ตรงนี้ได้ทั้งวันโอ้โห ลืมปุ่มวิ่งลืมหมดทุกปุ่ม โอ้หลงด่านอ่ะผมลงด่านทางขึ้นอ่ะตรงนี้มันมีบันไดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอปรับตัวก่อนขอปรับตัวก่อนช่วงแรกก็จะเออเออหน่อย ทำไมมันเห็นคนผิวสีอย่างผมได้วะ ผมว่าผมเอาแบบ ตัวละครผมนี่ผมว่าเนียนมากที่สุดเท่าที่จะเนียนได้แล้วเนี่ย มีแอบคนนึงนะครับไม่ซ่อมสักคนเครื่องแรกก็ยังไม่เสร็จ เรียกว่างานหยาบมากๆตอนนี้ มาแล้วเคสมาแล้ว แล้วก็ไปแล้ว อ๋อเลือดแตก เลือดแตกตรงนี้ตรงนี้ได้ อ้าวไม่ฮิวฮิวเองไม่ฮิวฮิวเอง มันต้องซ้ำผมมันต้องซ้ำผมอุ้ยผมหนีผมหนี มันมามันมามันมา มาเลยจูได้ทั้งวัน สำหรับผมมาจูได้ทั้งวันเออเจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บตัวสิเจ็บตัวแล้วสิ เออวิ่งมาทางนี้ฉีกฉีกขวามาฉีกขวามา ฉีกขวามามันหายตัวมันหายตัวมันเดินเร็วมาก คิดว่าไม่เห็นคิดว่าไม่เห็นแต่ผมเห็น เห็นในเห็นอีกทีนึง แน่เป็นไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะเอ้ยโอ้โหทำไมวิ่งไม่ทันวิ่งช้าจังอะเราอะเอ้า โมริก็มา อ๋อฮอ โมริก็มา โอ้โห ไปเร็วมาก ไปเร็วมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร รอบแรกเขาเรียกว่า test test รอบแรกเรียกว่า test รอบแรกนี่เรา test โอเคครับ หลังจากรอบที่แล้วเราซ้อมไป แล้วก็หาห้องใหม่ได้ห้องแบบ กี้แบบผมซ้อมไง ผมซ้อมไง นี่ส่วน perk เอาไปเหมือนเดิมนะ โอ้โห อันนี้ เอาหนีเร็วเค้กไป หนีไม่ไหวเลยนะครับ เอาน้ำยาเจือจางไปดีกว่า รอบสุดยอด มาเลยรอบนี้แหละ รอบนี้จริงจังครับ เห็นไหม เมื่อกี้ผมแบบอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคอะแบบ เขาแบบ ดันไปเห็นผมวิ่งพอดีไงแบบ ตัวผมก็อาจจะเนียนแหละ แต่ว่าแบบดันไปวิ่งเจอหน้าเขาพอดีอะไรเงี้ยเขาเลยเห็นผม แต่ว่าผมแบบ รู้แล้วไงว่าต้องทำไงไง เพราะว่าตัวผมเนียนอยู่แล้วไง ไม่มีทางที่แบบตัวผมจะไม่เนียนอะตอนเนี้ย ผมคือแบบความมั่นใจร้อยแล้วอะ มา โอ้โห ด่านนี้แบบถนัดเลย ถนัดเลยแบบ ดูดิ มีเพื่อนด้วย ง่ายเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมกำแพงสีดำใช่ไหม ผมแค่ปั๊บ ไง ไม่มีใครเห็น เนี่ย โอ้โห คนผิวสีมันดีอย่างนี้นี่เอง อุ้ย ปุ่มนี้วิ่ง ปุ่มนี้วิ่ง เดินย่องคือเดินธรรมดา เล่น Valorant บ่อย ครับ ไปครับ ไปครับ ยาว เอ้า What อะไรกันครับเนี่ย เอาแล้ว บอกเลยว่าเกิดใกล้เครื่องใกล้ประตูใกล้กล่อง ไม่รู้จักแบบมุมจะดีขนาด อุ้ยทำไมกล่องมันอยู่แบบ ลึกจังอะ กล่องมันอยู่เนี่ย โอ้โห มีเพื่อนซ่อมอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยเจบักมา ดูดูดูความเนียนผม ความเนียนผม นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แล้วเจบักจะไม่เห็น เหมือนจะเห็นนะครับ แต่ไม่เห็นผมแล้ว แหมเป็นไง ปั๊บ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 แหม คือแบบ ฮันเทรดมองไม่เห็นผมอะ ไปยังอะ ไปแล้วครับ อุ๊ยอุ๊ยยังมาอยู่ ยังมาอยู่ นี่ มีมอง มีมอง ไปยัง ไปยัง ไม่ยอมไปด้วยวน เรียกว่าวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เนียน ไปยัง ไปยัง ไม่ยอมไปยัง ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ปั๊บ เครื่องเราไม่ซ่อมนะครับ เราวิ่งลงมาเปิดกล่องก่อน แน่ เจอคนซ่อมแล้ว ดูครับ เปิร์กเปิดกล่อง ได้เปิดแล้วครับกล่องแรก เอ้ย อะไรเงี้ย โอ้โห โยนทิ้งไปเลยอันเนี้ย นี่วางไว้ตรงนี้แหละ อุ้ยมา มันมา มันมา ไม่มาดิ โห เพื่อนโดนไล่อยู่เนี่ย เราไปเปิดกล่องเฉยๆ เรามาแล้ว The Huntress เจบักบันนี่เรานี่เอง ไป เครื่องแรกโชว์ไป เครื่องแรกโชว์ไปก่อน สวยๆ มับ คือแบบ เมื่อกี้เกือบเดินละ เมื่อกี้เกือบโดนละ skill check เมื่อกี้แบบ warm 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 ไปสองรอบ ไม่มีเสียงครับ ไม่มีเสียง เราไปซ่อมต่อเลย อุ้ยใครน่ะ บาดเจ็บหรือเปล่า เอาใครมาด้วย ตรงนี้เนียน ซ่อมเครื่อง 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 อุ้ยเพื่อนโดน อย่างไกล สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วบรอีกสองคนไม่รู้ไปไหนนะ ผมไม่ได้ตามเขาไปอ่ะ เออ เขาเรียกว่าล่อ เขาเรียกว่าล่อ ล่อให้มา ล่อให้มา ครับ แล้วผมก็จะไปช่วยเพื่อนไงล่ะ มาแล้วครับ เหมือนผมวิ่งมาแล้วประจบ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มานี่ มานี่ แนนซี่ ขอ โอ้โห ก็คือแบบมีฮิวเร็วไง นี่ก็เร็วเหมือนกันนี่หว่า ก็เร็วเหมือนกันนี่หว่าเราอะ เอ้ย ไป วิ่งกลับอย่างเร็ว เงียบ แน่ ไม่เห็นนะสิ ไม่เห็นนะสิ เออ ง้างขวาน ง้างขวาน ง้างขวานแล้ว จุกไป จุกไป โอ้โห อย่าให้ถึงมือพี่ อย่าให้ถึงมือพี่จุก สวย อีกคนไปไหนอ่ะ นี่เป็นไง โอ้โห skill check แบบ นี่เอาเอาเอา บอกว่าจะโชว์แล้วหน่อย ไปช่วยเพื่อนไป เราอยากช่วยไม่ใช่เหรอ จะเสร็จอีกเครื่องนึงแล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราแวงไปหมดแล้ว ข้างหลังมีไม้นะครับ ข้างหลังมีไม้ ดูไว้ว่าข้างหลังมีไม้ แต่ข้างหน้าเราเบื้องหน้าเราเป็น The Hundred นะครับ ต้องไว้ใจเพื่อนครับ อ้าว เรียบร้อย เพื่อนปล่อย ก็ปล่อยเนี่ยว่ะนึกว่าปล่อยตาย โอเคสวย อีกเครื่องนึง เสร็จแล้วมาก เสร็จแล้วมาก จัดไปชุดใหญ่ได้อยู่ เอ้ย วิ่งจุกหนีออกมา จุกไถหลังออกมา แล้วมาเครื่องนี้ต่อไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เครื่องนี้มีคนทำไว้ น่าจะเป็นผมหรือเปล่า ง่ายๆครับ ตอนนี้ยังไม่มีเสียง The Hunted ซ่อมเพลินอ่ะ บอกเลยซ่อมเพลิน ซ่อมเพลิน ซ่อมเพลิน ซ่อมเพลินมาก ว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกสองเครื่องผมว่าจะไปจุกหน่อย เอาแต้ม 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 เดี๋ยวลองไปเทรดกับเพื่อน ผมว่า The Huntress นี่มัน แรงน่าจะต่ำอยู่นะครับ ไม่ก็อยู่ในช่วงหัดเล่นมั้ง เออ อ่อนให้เขาหน่อย อ่อนให้เขาหน่อย เขาเรียกว่าเรียก เขาเรียกว่าเรียก มาไหม มาไหม ไม่มา ไม่มาด้วย เอ๋ย จัดไป จัดไปชุดใหญ่ได้เลย จะเสร็จอีกเครื่องแล้วเนี่ย ไล่ใครอยู่อ่ะ อุ้ย เสร็จแล้วอีกเครื่องนะครับ โอ้โห แล้วเครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จอีก ก็เหลือเครื่องเดียว ยังไม่ได้โดนไล่เลยอ่ะ ต้องไปโดนไล่หน่อยละ ไหนวะ อยู่ไหนวะ วิเพื่อนโดน เพื่อนโดนแล้ว วิ่งไป วิ่งอย่างเร็ว ไปไหนอ่ะ อุ้ย ดู ดู skill การเนียน เนียนจัดจัด คือแบบไม่มีใครเห็น คือแบบโอ้โหสุดยอดอะ ความเนียนนี้ มา ขอเล่นมั่งขอเล่นมั่งขอเล่นมั่ง เอ้ยเอ้ยว้าไม่มีไม้ไม่มีไม้เพื่อนเล่นไม้หมดแล้ว เพื่อนเล่นไม้หมดแล้วอ๋อติดติดติด ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้ไม่ยกขวานเหรอ มันเทรดไม่ยกขวานเลย มานี่มาเล่นไกลๆมาเล่นไกลๆ หาไม้ก่อนหาไม้ก่อนหาไม้ก่อน ไม้ไม้ เอออุ้ยโอ้โหมันมายกอะไรตอนนี้ โอ้โหก็วิ่งมาตั้งนานนึกว่าไม่มีไม้ ที่ไหนได้มีไม้มาเด็มาเด็อุ้มเบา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 เอออุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย เพื่อนซ่อมอีกเครื่องหนึ่งอยู่นะครับ เอ้ยไม้แรกเว้ยไม้แรกเว้ย โอ้โหตอนแรกไม่เห็นยกขวานเลยนะครับ นึกว่าขวานมันหมด เราเล่นไม้ปั๊บยกขวานตึ๊บ ครับนั่งดูสองคนครับ โดนตีแล้วคนหนึ่ง ง้างขวาน ชับ ยา ยา โอ้โหเล่นอะไรกันครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเพื่อนไปแล้วครับ มาบดึงลงมา มานี่วับ หลบแล้วว่าหลบ เอ้ยโดนได้ไงวะน้า มันได้ยินเสียง ได้ยินเสียง อ่าเฟสสอง รู้สึกฝีมือผมจะตกไปเยอะเลยเนี่ย เออเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูแล้ววิ่งมาช่วย เปิดประตูแล้ววิ่งมาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เปิดประตู เปิดประตูช่วยหน่อย วิ่งมา วิ่งมา เปิดประตูช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เปิดประตู เปิดประตูวิ่งมา เปิดประตูช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เปิดประตูวิ่งมา วิ่งมา เปิดประตูช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เปิดประตูวิ่งมา จะตายเอานะครับ เออวิ่งหน่อย เปิดประตูช่วยมา ช่วยมา เปิดประตูวิ่งหน่อย โอเค เกือบแตก โว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เปิดประตูวิ่งมา วิ่งมา เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูวิ่งไป ขอฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บ เฮ้ย อะไรเรา โอ้โถเอ้ย ขอ ฮิวหน่อย นี่ไง มาสิ มาสิ มาเปล่า มาเปล่า เออ โอ้ย เออ ฮิวฮิวฮิวแป๊บ เออ เออ เป็นไง แล้วจะ จะ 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 อ้างงสิ งงสิ ไปเติมขวาน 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 ใครโทรมา เราต้องเข้าประตูแล้ว